Atomic Habits เป็นหนังสือพัฒนาตัวเองที่ขายดีระดับโลก เขียนโดยเจมส์เคลียร์ ผู้เชี่ยวชาญด้านพฤติกรรมศาสตร์ และการสร้างนิสัย หนังสือเล่มนี้อธิบายว่าการเปลี่ยนนิสัยอาจไม่จำเป็นต้องใช้ความพยายามมหาศาลเสมอไป แต่ให้โฟกัสไปที่การเปลี่ยนแปลงเล็กๆ ที่สม่ำเสมอทุกวัน เพื่อให้เกิดผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่ เจมส์เคลียร์เน้นว่าการพัฒนาตนเอง ไม่ควรฝากฝังไว้กับการรอแรงจูงใจแต่เพียงอย่างเดียว แต่จงออกแบบระบบชีวิตที่ช่วยให้คุณเติบโตขึ้นทุกวัน หนังสือเล่มนี้สามารถเปลี่ยนชีวิตคุณได้ โดยทำให้คุณเข้าใจ วิธีสร้างนิสัยดีๆ ให้ติดตัว และกำจัดนิสัยแย่ๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพ และต่อไปนี้ช่อง Reading กับแอดมินนิชาจะพาทุกท่านไปสรุปไว สิ่งที่เราสามารถเรียนรู้และนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันจากหนังสือ Atomic Habits ค่ะ 3 หลักการพัฒนาตัวเองที่ถือเป็นไฮไลท์เด่นจากหนังสือ Atomic Habits ได้แก่ หลักการที่ 1 Four Laws of Behavior Change หรือกฎ 4 ข้อของการสร้างนิสัย เป็นหลักการสำคัญที่เจมส์เคลียร์ใช้ในการอธิบายว่าทำไมบางพฤติกรรมจึงกลายเป็นนิสัยและทำอย่างไรให้สามารถสร้างนิสัยใหม่ได้ง่ายขึ้น ดังนี้ กฎข้อที่ 1 Make it obvious หากต้องการสร้างนิสัยใหม่ เราต้องทำให้มันเป็นสิ่งที่เห็นได้ชัด เช่น หากต้องการอ่านหนังสือให้มากขึ้น ให้วางหนังสือไว้บนโต๊ะที่มองเห็นได้ หรือหากต้องการดื่มน้ำให้มากขึ้น ให้เตรียมขวดน้ำไว้ใกล้ตัว กฎข้อที่ 2 Make it attractive คนเราจะทำสิ่งที่น่าสนใจได้ง่ายกว่า ดังนั้นการจับคู่พฤติกรรมใหม่กับสิ่งที่เราชอบ เช่น ฟังเพลงโปรดระหว่างออกกำลังกาย หรืออ่านหนังสือที่ชอบแทนการเลื่อนโซเชียล สามารถช่วยให้การสร้างนิสัยใหม่ง่ายขึ้น กฎข้อที่ 3 Make it easy การสร้างนิสัยใหม่ไม่ควรเป็นเรื่องยาก คุณจะต้องทำให้สภาพแวดล้อมรอบตัวเอื้ออำนวยต่อการลงมือทำอย่างไม่มีข้อแม้ เช่น ถ้าต้องการออกกำลังกายโดยการวิ่งทุกวัน ให้เริ่มจากการวางรองเท้าวิ่งไว้ในที่ที่คุณมองเห็นและหยิบง่ายที่สุด ง่ายชนิดที่คุณจะต้องรู้สึกผิด หากวันไหนคุณไม่เดินไปหยิบมันมาสวมใส่ หรือถ้าต้องการเขียนหนังสือให้เริ่มจากการเขียนวันละหนึ่งหน้ากระดาษ หรือถ้ายังกลัวจะขี้เกียจก็ให้เขียนหนึ่งย่อหน้ากระดาษ เพื่อหาข้อโต้แย้งให้กิเลสในใจของคุณว่ามันไม่ได้ลำบากขนาดนั้น กฎข้อที่ 4 Make it satisfying การให้รางวัลตัวเองเมื่อลงมือทำ เช่น ติดตามความก้าวหน้าด้วยการขีดเครื่องหมายในปฏิทิน หรือให้รางวัลเล็กๆ หลังจากทำสำเร็จจะช่วยกระตุ้นให้เราทำพฤติกรรมซ้ำๆ จนกลายเป็นนิสัยถาวร หลักการที่ 2 Focus on the systems เป้าหมายเป็นสิ่งที่ตั้งขึ้นได้ง่าย ใครๆ ก็ตั้งเป้าหมายได้ แต่การลงมือทำตามเป้าหมายอย่างต่อเนื่องเป็นโปรแกรมที่คนส่วนใหญ่ล้มเหลว ดังนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดหลังจากผ่านการตั้งเป้าหมายคือ System หรือการมีระบบ ซึ่งเป็นกระบวนการที่ช่วยให้เราทำตามเป้าหมายได้อย่างต่อเนื่อง เช่น หลังจากตั้งเป้าลดน้ำหนัก 10 กิโลกรัมภายใน 6 เดือน คุณจะต้องออกแบบโปรแกรมการรับประทานอาหารและการออกกำลังกาย เช่น กำหนดวันเวลาที่แน่นอน มีตารางกิจกรรมที่ชัดเจน และ checklist ตัวเองว่าทำครบหรือไม่ในแต่ละวัน ถึงแม้ว่าบางวันคุณอาจรับประทานไม่ครบเป้า หรือออกกำลังกายไม่ได้ตามกำหนดเวลา แต่อย่างน้อยที่สุดคือคุณก็ถือว่าได้ทำทุกวัน นี่คือวัตถุประสงค์ของการมีระบบและตารางรูทีนที่ชัดเจน คือช่วยให้คุณทำทุกวันจนกลายเป็นนิสัย โดยไม่ต้องขึ้นอยู่กับอารมณ์ว่าอยากทำหรือไม่อยากทำ หลักการที่ 3 Identity Based Habits เจมส์เคลียร์อธิบายว่านิสัยของเราควรสร้างจากอัตลักษณ์ไม่ใช่แค่เป้าหมาย เพราะคนเรามีแนวโน้มทำสิ่งที่สอดคล้องกับตัวตนของตัวเอง แทนที่จะตั้งเป้า ฉันจะลดน้ำหนัก ให้เปลี่ยนเป็นฉันเป็นคนที่รักสุขภาพ แล้วพฤติกรรมของคุณจะเปลี่ยนไปโดยธรรมชาติ เช่น เลือกกินอาหารดีๆ ออกกำลังกายสม่ำเสมอ เพราะคุณเห็นตัวเองเป็นคนที่รักสุขภาพ ตัวอย่างการสร้างนิสัยจากอัตลักษณ์ แทนที่จะบอกว่าฉันต้องอ่านหนังสือให้มากขึ้น ให้คิดว่าฉันเป็นคนรักการเรียนรู้ แทนที่จะบอกว่าฉันต้องฝึกเขียน ให้คิดว่าฉันเป็นนักเขียน การเปลี่ยนตัวตนก่อนแล้วพฤติกรรมจะตามมาเอง เมื่อคุณเชื่อว่าคุณเป็นใคร การกระทำของคุณจะสอดคล้องกับตัวตนนั้น เหล่านี้คือ 3 หลักการพัฒนาตัวเองที่ถือเป็นไฮไลท์เด่นจากหนังสือ Atomic Habits และต่อไปนี้คือสรุป 10 ข้อคิดสำคัญสำคัญจากหนังสือเล่มนี้ ข้อที่ 1 ดีขึ้นทุกวันวันละ 1%ดีกว่าความพยายามครั้งใหญ่เพียงครั้งสองครั้งแล้วหยุดทำ ข้อที่ 2 เป้าหมายคือการกำหนดทิศทางที่จะมุ่งไป ส่วนระบบคือสิ่งที่ทำให้คุณเปลี่ยนแปลงได้จริง ข้อที่ 3 นิสัยใหม่ควรเริ่มต้นจากสิ่งเล็กๆก่อน ข้อที่ 4 ใช้ Habit Stacking กำหนดการลงมือทำสิ่งใหม่ๆ หลังกิจวัตรประจำวันเดิมที่คุณทำอยู่แล้ว เช่น จะเขียนหนังสือเล่มใหม่จำนวนหนึ่งหน้าทันที หลังจากรับประทานอาหารเช้าเป็นต้น ข้อที่ 5 สภาพแวดล้อมมีผลต่อพฤติกรรมมากกว่าที่คิด จงทำให้สภาพแวดล้อมเอื้ออำนวยต่อกิจกรรมตามระบบของคุณ ข้อที่ 6 ใช้กฎ 2 นาที อย่าคิดนาน จงตัดสินใจหรือกัดฟันลงมือทำให้เร็วที่สุด เพื่อป้องกันการผัดวันประกันพรุ่ง ข้อที่ 7 ทำให้นิสัยแย่ๆ ยากขึ้น เช่น เก็บโทรศัพท์ให้ห่างจากที่นอนเพื่อเลิกเล่นก่อนนอน ข้อที่ 8 ความสม่ำเสมอสำคัญกว่าความสมบูรณ์แบบ ทำต่อไปแม้บางวันจะทำได้น้อย ข้อที่ 9 ระบบให้รางวัลช่วยกระตุ้นนิสัยดี เช่น ใช้แอปติดตามพฤติกรรม เพื่อชื่นชมความคืบหน้าเล็กๆ ในทุกๆวันของคุณ และข้อที่ 10 อย่าปล่อยให้ความผิดพลาดครั้งเดียวทำให้ล้มเลิกนิสัยที่ดี Atomic Habits เป็นหนังสือที่ช่วยให้เราเข้าใจว่าการเปลี่ยนแปลงที่ยั่งยืนเกิดจากพฤติกรรมเล็กๆ ที่ทำซ้ำๆมากกว่าการพยายามเล่นใหญ่ แต่ทำได้แค่ไม่กี่ครั้งก็หมดไฟและหยุดทำไปเป็นเดือนๆ เทคนิคที่เจมส์เคลียร์แนะนำสามารถนำไปใช้ได้จริง และช่วยให้คุณสร้างนิสัยดีๆ ได้อย่างมั่นคง จากกรรมวิธีวัดผลบางประการของเขาพบว่า หากคุณดีขึ้นเพียง 1% ทุกวัน ภายใน 1 ปี คุณจะดีขึ้นกว่าเดิมถึง 37 เท่า นี่คือพลังของนิสัยเล็กๆ ที่สามารถเปลี่ยนชีวิตคุณได้ หากคุณชอบเนื้อหาทำนองนี้ โปรดกดไลค์และกดติดตามช่อง Rethink คิดเปลี่ยนชีวิต เพื่อไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆของเราค่ะ